ตาดำ
สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาใหม่ฝากกดฝากกดถูกใจกดติดตามไปด้วยนะขอบคุณครับ
ไม้ตรงนี้ไม่ใช่เฟตตี้แน่นอน
ไมเคิลเหรอ
เอ่อกระต่าย
โอเค
กระตุย
โอเคโอเคกูขออย่างเดียว
มากลางแมป
โอเคกูขออย่างเดียวจะขวานแดงพออะไรก็ได้จากขวานแดงพอ
ป่าโคตรเร็วเลยฮัลโหล
ได้ยินเสียงกระต่ายแล้ว
ครั้งแรก
อยู่เองนะโอเคได้ปั่นชิวๆไป
โอเค ไปก็
ดูผมเมเทพ
sorry my friend sorry my friend
อย่าอย่าอย่าไปแบบเมื่อวานนะ <coughs> เมื่อวานกูไม่รู้ว่ามาตาไหนตาที่บอกว่าเฮ้ย กระต่ายใส่ add-on มาพี่ add-on อะไรของมึงวะป่าช้าๆขวานแดงไหมสักพักเพื่อนล้มเอื้อขวานแดงไอสัตว์
กระต่ายมากระต่ายมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนี
โอ้ปล่อยแล้วอะ
เจอเจอกูเจอกูเจอกู
ทำไมเนี่ย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขวานแดงอ่ะได้หมดอ่ะ
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างก็เหลืองเปิดอะพี่
มัน
หน้าต่างหน้า
เจอกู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 
หน้าต่างรถเมล์หน้าต่างรถเมล์เปิด
เฮ้ยไม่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 ตามตามเดียวไปตามเดียวไปตามเดียวไป
ผมผมรอดอยู่โอเค
ปั่นตามเพื่อน
รอดรอดรอด
ปั่นปั่นปั่น
ไม่
รอดแล้ว
ต่อ
มันตามใครอ่ะไม่ตามกูตอนเนี้ยนี่ไงตามใคร
ใครอะ
ไปไปเสร็จอะไปหาเพื่อน
นี่ไง ไม่ไม่ตามใครเลยตามเพื่อน
ตามเพื่อน เพื่อนสวย ผมไม่ได้ลากใครนะไม่เกี่ยวผม
น่าจะปาไว
ไม่เอาผมเอง ตามไว้
อย่างที่บอกอ่ะ
ได้ไม้
อย่างที่บอกอ่ะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขวานแดงอ่ะได้หมดอ่ะเออ
ได้ไม้ยังไง
ห้องวีเหรอ อ๋อไม่วีไม่วีไม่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 มีไม่บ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 ี
ไม่ใช่ใกล้ผม เสา เสาแม่เทพข้างๆแม่เทพ
เออเออ
สวัสดีครับ ช่วยได้นะ
โอเค
ไปไหนวะ
อยู่กูอยู่กู มี Tinkerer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 
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติด
มี Tinkerer
เก็บไว้ก็ได้
อยู่กูอยู่กูอยู่
โอ้
เดี๋ยวเครื่อง
กู
โอ้
หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องมันเพื่อนไม่ใจหมด ไปดิเพื่อนวิ่งร้อนเลย มึงไปให้ดีอย่าไปหาฆาตกรเดี๋ยวโหล
จกจกง่ายอยู่นะ แต่มันมี Tinkerer กูว่าอยู่ทำไมอยู่หลังกูแล้วเสียงเงียบจังวะ Tinkerer ไอ้เหี้ย
พี่ย่าง
ว่า
เครื่องมันใหญ่หมดแล้วมั้ง
โอ้โห
ไม่หมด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 มีมีเครื่อง
ถ้าไม่เก็บถ้าไม่เก็บไว้มันก็คุมเครื่องได้นะ
ไม่ไม่กูเก็บกูเก็บอยู่เก็บอยู่กูเก็บอยู่
ถ้าเก็บ
แต่ถ้าไม่มีใครไปปั่นเก้าเก้ากูอะนะเก็บอยู่เก็บอยู่
ผมมองมันอยู่นะ
มองมองมองค้างไว้เลย
ช่วยอ่ะ
มองค้างไว้เลย
มันไม่มาผมหรอกไม่มาผมก็ปั่นอ่ะ
อยู่กับกูอะ
เธอปั่นไปแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวนี้
มาละ
อยู่กับกูอะแต่กูกูช่วยไม่ได้ ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
เอาช่วยไม่ได้นะ
อยู่กับกูอะ
ช่วยไม่ได้พี่เล่น ผมอยู่คอเด็ดอ่ะ เฮ้ยเครื่องกูจะติด โอ้เพื่อน เจอเพื่อน เครียด
เฝ้าอ่ะกูต้องเทรดให้น้องอ่ะ
ช่วยไม่ได้หรอต้องบอกให้ทีนึงเลยนะ มาเดี๋ยว
โจ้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 
ตีมาดิครับ ไม่ไล่หรอกไอ้เหี้ยครับ
เฮ้ยอย่าวิ่งไปทางนั้นดิ
มาดิ
ผมวิ่งมาแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
เอ
โอ้ย
ไม่มีกระเทือนเพื่องแรงนะ
เอามาดิครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวผมฮิวตัวเองก่อน
แตกไปแล้วมาดิครับ โอ้ย
แบบนี้
กูไม่รู้จะมีใครติดเครื่องกูหรือเปล่านะ
อะไรเอ้ย
เนี่ยเครื่องเนี้ยเก้าเก้าที่กูที่กู
เปิด เติมขวาเติม
ย่ออยู่นะเก้าเก้า
ขวาเติมขวาเติมขวาแล้ว โอ้ วิ่งออกมาโอ้ เดินไปหาคนเดินไปหามันอีกโอ้ตีว่าวไอ้อะ ตีสั้นกระต่ายอะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอทั้งโคตรเซอร์เจอทั้งผีเลย
อย่าดึงนะเอาเอ้ย ตาย เฮ้ย
โดนเหรอไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่ใช่เข้าตู้ไอ้ไม่ใช่เข้าตู้อะโหลไม่ใช่เข้าตู้อะโหลเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่อ้ำ มันไปแล้วมันไปแล้ว
เพื่อนจะตามหลังกูมาดีเฮ้ย
ยกแม่ง ไปรถเหลืองไปรถเหลืองเลี้ยวซ้ายรถเหลืองเลี้ยวซ้ายรถเหลืองก็ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ตายแล้วนะมึงตายนะเพื่อนมึงไป
ตรงไปเลี้ยวซ้ายหยุดหยุดหยุด
มึงมาจุกกูเฮีย
หยุดหยุดตรงไม้เนี่ยหยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้
มึงออกไปเลยเพื่อนมึงตายนะ นั่นไงเฮียตาม
ไหม
ป่ะแทงหลังทีนึงก่อนอ้าวไม่ใช่เหรอนึกว่าบิวล้มไอ้เหี้ย
ดึงเพื่อนหน่อยพี่
เอาโทเทมไหมพี่
วนอยู่
ไม่ไม่ไม่
ดึงคอเด็ดหน่อยดึงคอเด็ดหน่อย
เอาโทเทม
แป๊บแป๊บแป๊บฮิวน้องอยู่
โอ้ วนวนอยู่
ไม่ไม่โอโหอ่ะมันกูอยู่ไกลด้วยไอ้เหี้ย ไม่โอโหอ่ะ
ตัดรัดไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องใช้ไม้หรอวะ
ใช่ไปดิ
ไม่ใช้หรอ
เปิดไหม
ยกขวางกันยาวๆเพื่อนตายแล้ว โอ้ยเหี้ย ไม่น่ามาเถียดเลยเพื่อนเอ้ย
อืมมาดิตีดิ ตีดิ
เพื่อนตายนะถ้าไม่บล็อกอ่ะ
เม็ด เอ้าเม็ดไหนไอ้เหี้ยเม็ดนู้น ไปเลย แอบตู้แป๊บ
ไม่ตายเฟสสอง
ไม่ตายวะ
แทนที่จะแอบไว้นะ เสียเฟสฟรี เดี๋ยวลากให้ อ๋อตัวใครอย่าง
ไปดิเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน
เดินไม่หา
เพื่อนไอ้เหี้ย
ฆาตกร เพื่อนเล่นไม่ค่อยเป็นเพื่อนเล่นไม่ค่อยเป็น
เหมือนกูเอา Borrowed Time มาแบบโง่ๆอ่ะเอามาไม่เอามาดีกว่า
ตัวใครอ่ะ เพื่อนมันเล่นไม่เป็น จริงๆแล้วอ่ะ พูดจริงๆนะ
พากูขึ้นเรื่องสีเขียวมาดิมันน่าเจอคนเล่นเป็นหน่อย
คนเล่นเป็นก็พาได้อยู่
วิ
ตายนะติด
บิวบิว บิวอ๋อบิวมีฮิวด้วยวะเอ้ยใคร
ปั่นบ้านฟ้าแล้ว
ไอเดียวอยู่ไหนวะเอาพยาบาลกูไปดิสีม่วงไปใช้
บ้านฟ้า
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย มึงเอามึงเอาไม่ไม่ไม่มึงเอาพยาบาลไปใช้เอาไปใช้เอาไปใช้เอาไปใช้เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวกูช่วยเพื่อน
มันไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
มี Tinkerer เอาไม่ทันเพื่อนตายมี Tinkerer ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทิง Tinkerer แล้วก็มีอันนี้ด้วยมีกระทืบไม้ไวที่เหลือไม่รู้อีกสอง perk ไม่รู้ ผีไปบ้านเล็กนะ
ตายแล้วเพื่อนอ่ะ
ผีไปบ้านเล็กนะ
มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเครื่องบ้านใหญ่ก่อน
เครื่องไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเครื่องปั่นกลาง
อยู่กับผมนะ
map ไม่หน่อยเครื่อง
อยู่กับผมนะ
เออเออ
หาพี่พี่
โอ้เครื่องกูโดนกระทืบ
ไอ้ผมเจอโทเทมอ่ะ
เพื่อนโดนกระทืบปั่นไปก่อนก็ได้เครื่องกูโดนกระทืบ ปั่นแป๊บนึง มีตอนนี้มีเก้าเก้าแล้วเครื่องหนึ่ง ต้องหายเครื่องปั่น
อ๋อแถวรถเมล์อะ
ต้องปั่นอยู่
แถวรถเมล์
รถเมล์เหรอ โอเคโอเค
กูต้องใครมาแล้วว่ะ
ไม่เหรอ
ใช้ดิใช้ดิ อย่างงบมากอย่างงบมาก มึงถมมึงงั้นถ่วงเวลา
มาก ก็ติดติดรายการงกไม้อะ
ผมผม พี่ต้องทำไงเนี่ย
เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นตรงไหนอยู่อะ
ของพี่เนี่ย หาเครื่องไม่เจอ
เออมึงไปปั่นมึงมาปั่นรถเมล์กูหน่อยหน้าประตู
ไม้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงไหนเฮ้ยมันไปไหนเลี้ยวขวามาเลี้ยวซ้ายมา
ผมเจอโทเทมอยู่ด้านหลังเราเนี่ยพี่
ปั่น
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นเครื่องปั่นเครื่องนี้เสร็จแกะโทเทมไม่ด้วย
ปั่นปั่นเถอะ
ยังไม่ได้ตังค์เลย
โอ้ยเฮีย สัตว์เอ้ย เกือบแตกไอ้สัตว์ แตกไปละเออโอ้ย ไม่น่าออกจากไม้
มันไม่ต้องงกขนาดนั้น
โอ้
กูมีเก้าเก้าแล้วเครื่องไม่ต้องงกขนาดนั้น เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ติดเลยนะ มึงมึงปั่นไว้มึงปั่นไว้
เดี๋ยวพี่ไปช่วยกัน
ไม่ไม่ปั่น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 ไว้ปั่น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 ไว้
ไปทำ
มีทางหลัง
เออรอก่อน
ให้ ปั่นเสร็จเดี๋ยวผม
ปั่นติดปั่นติดแล้วกูรอปั่นติดเดี๋ยวกูให้ยกไม่รีบไม่รีบ
ไปน่ะใครวิ่งไปนู่นน่ะ
มาหาผม
ใครวิ่งไปอ่ะ
กูกูกูวิ่งมา
ไปเครื่องที่ปั่นอยู่อ่ะ
เหรอยกเลยแล้วกันงั้น
มามา
บิวมีฮิวใช่ป่ะมึงปีฮิวเสร็จปุ๊บมึงไปแตะเครื่องฝั่งนู้นให้หน่อย กลับว่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ตาดำเลย
ไม่ไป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 ยังอยู่บิวบิวฮิวก่อนแล้วก็แตะเครื่องบ้านใหญ่หน่อยแตะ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 ติดเลยนะแตะให้ติดเลย
ฮิวก่อน
ฮิวก่อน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 
โอ้ เอากล่องโอ้
มาขวามา
เนี่ยเหลือเหลือเครื่องเก้าเก้าบ้านใหญ่แล้ว
พี่ช่วยแล้วก็เดี๋ยวผมตีแทงกัน
อืม
นะเดี๋ยวผมขอฮิวก่อน
ฮิวดิฮิวดิ
ฮิวอยู่
ฮิวเลยฮิวเลย
ช้า ไม่มองไปแป๊บๆพอ รอมันมันก็ไม่มาหรอก
โอ้ยอีกนิดเดียว
อย่าอย่าเพิ่งอ้าวตายเหรอ
ตาย
ติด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 ให้หน่อย เออ
บ้าโอ้โหบ้านเล็กหมดเลย
ออกเลิก
ผ่านแล้วไง ลงวันมันเนี่ย
ดูดูสัญญาณไฟตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่ ไปประตูมีเหลือง
กูเปิดไม่ได้นะเออเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
แต่ผมไปเปิดประตูบ้านเล็กก็ได้
ผีไปบ้านเล็กเออไม่ไปไม่ไปอยู่กับกูไม่กูไปแล้วไปแล้วไปบ้านเล็กแล้วไปบ้านเล็กแล้ว
เปิดได้นะ
เออเออเปิดแล้วเปิดแล้ว
ผมรอให้ ไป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 ดูเลยไปดูเลย
อยู่กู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 
ท่อบ้านท่อท่อบ้านเล็กนะ ท่อมีบ้านเล็กนะ
โอเคโอเคเปิดบ้านเล็กให้หน่อย
ท่อบ้านเล็ก
โอเคโอเค
เล่นเล่นเล่นได้อยู่แต่ต่อยครับไม่ได้รางวัล
เฮ้ยไม่โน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 
พี่วิ่งมาบ้านเล็กได้บ้านเล็กได้ไหม
แป๊บหนึ่งนะมึง
ผมเปิดอยู่กำลังจะเปิดอยู่อะ
เปิดดิเปิดดิ
ใกล้เสร็จละ
เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เจ็ดสิบเอ้ยแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยไม่ทันโอ้
ไม่ทันปะ ไม่รอดปะ ไงอยู่วะเนี่ยตาตามเลยนะ
ฮะก็มายกดิ
เปิดยากที่หา
มึงเฟสสุดท้ายใช่ปะหรือไง
ใช่สุดท้าย
มา มายกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูบังให้มีแทงหลังมายกเสร็จปุ๊บมาวิ่งมาเปิดประตูให้ด้วยนะวิ่งมาเปิดเลยไม่ไม่ไม่ต้องบล็อกตรงนี้ดิหมายถึงว่ายกอะยกเลยเข้าใจปะอุ้ยติด
หลุดหลุด
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เข้าเข้าไฟฟ้า ไม่ทัน <laughs> ต้องบอกว่ะ ทันไหม
สามสองอุ้ยสัตว์
สามสองหนึ่ง
ไม่รู้ต้องกดตอนไหน ไม่ไม่ไม่บล็อกไม่บล็อกไม่บล็อกเดี๋ยวมันเดี๋ยวยกเลยยกเลยกูมีทางหลังยกเลย ไม่บล็อกไม่บล็อกเดี๋ยวยกเลยเสาไหนวะ
โอ้โห
ไม่บล็อกดิไม่บล็อกไม่บล็อกยกเลยยกเลยยกเลย
ยึบนั่ง นั่งแล้วก็ยกเลย
เออ ไปเปิดตูเปิดตูเปิดตูมึงอะมึงอะเปิด
เปิดเปิด
เออไปไปรอดแล้วรอดแล้ว
ไปแล้ว
สวยสวย
โอ้ย เหนื่อย
มึงรู้เปล่าปกติกูไม่ใส่แทงหลังนะรู้เปล่าปกติไม่ใส่นะเล่นคนเดียวไม่ใส่แทงหลังแล้วก็ไม่ใส่ฮิวด้วย
เหนื่อยกันยก ก็ต้องใส่